เวลา 17:22 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินพุทธศักราช 2568 ณ พระวิหารวัดโสมนัสวิหารซึ่งเป็นพระอารามหลวงแห่งหนึ่งใน 18 พระอารามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินด้วยพระองค์เองหรือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์ราชสกุลองคมนตรีหรือผู้ที่มีพระราชดำริเห็นสมควรทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินหรือเชิญผ้าพระกฐินไปถวายเรียกว่ากฐินหลวง วัดโสมนัสวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหารสร้างขึ้นเมื่อปี 2396 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชเพื่อเฉลิมพระเกียรติและอุทิศพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดีพระบรมราชเทวีพระราชทานนามว่าวัดโสมนัสวิหารภายในพระอารามมีสิ่งสำคัญเช่นพระอุโบสถประดิษฐานพระสัมพุทธสิริเป็นพระประธานพระอุโบสถพระวิหารประดิษฐานพระสัมพุทธโสมนัสวัฒนาวดีนาถบพิตรเป็นพระประธานพระวิหารพระเจดีย์ใหญ่หรือพระมหาเจดีย์อยู่กลางลานด้านหลังพระวิหารรูปทรงแบบลังกาเป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระเจดีย์องค์เล็กหรือพระเจดีย์มอญทรงล้อมฟางมีลักษณะคล้ายสถูปปรินิพพานประเทศอินเดีย โอกาสนี้พระธรรมวชิระเมธาจารย์เจ้าอาวาสวัดโสมนัสวิหารถวายพระสัมพุทธโสมนัสสิริพัทธอภิปูชนียะแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารปัจจุบันวัดโสมนัสวิหารมีพระสงฆ์และสามเณรจำนวน 59 รูป เวลา 18:10 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารไปยังพระอุโบสถวัดอรุณราชวรารามในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินพุทธศักราช 2568 โอกาสนี้ทรงรับพระไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ทรงวางพระไตรเหนือพันแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์สงฆ์ใกล้เจ้าอาวาสทรงจุดธูปเทียนขึ้นนมัสการบูชาพระพุทธธรรมวิสรราชโลกธาตุดิลกพระประธานพระอุโบสถและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่ 2แล้วทรงประกอบพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน วัดอรุณราชวรารามหรือวัดแจ้งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารและเป็นวัดประจำรัชกาลที่2สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาเดิมชื่อวัดบางมะกอกหรือวัดมะกอกตามตำนานเชื่อว่าเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงกอบกู้กรุงศรีอยุธยาสำเร็จในปี 2310 มีพระราชดำริให้ทรงย้ายราชธานีมาตั้งณกรุงธนบุรีจึงทรงกรีธาทัพเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคและถึงหน้าวัดแห่งนี้ในเวลาอรุณหรือรุ่งแจ้งจึงเป็นอุดมมหามงคลฤกษ์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เทียบเรือพระที่นั่งที่ท่าน้ำแล้วเสด็จขึ้นไปทรงสักการะบูชาพระมหาธาตุขณะนั้นซึ่งสูงประมาณ8 วาประดิษฐานอยู่ริมฝั่งแม่น้ำหน้าวัดและประทับแรมที่ศาลาการประเรียนใกล้ร่มโพต่อมาจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณปฏิสังขรณ์วัดและพระราชทานนามใหม่เป็นวัดแจ้งต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงบูรณปฏิสังขรณ์และพระราชทานนามใหม่ว่าวัดอรุณราชธารามในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชได้อัญเชิญพระบรมอัฐิของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยบรรจุไว้ที่พระพุทธอาสน์ของพระประธานในพระอุโบสถและพระราชทานนามวัดว่าวัดอรุณราชวรารามปัจจุบันมีพระพรหมวชิระเมธีสมเกียรติโกวิโทเป็นเจ้าอาวาสและมีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษารวม120 รูป ในการนี้เจ้าอาวาสถวายพระพุทธธรรมมิสรราชโลกธาตุดิลกจำลองพระประธานพระอุโบสถวัดอรุณราชวรารามเนื้อเงินแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระพุทธธรรมมิสรราชโลกธาตุดิลกจำลองพระประธานพระอุโบสถวัดอรุณราชวรารามเนื้อทองเหลืองปิดทองแด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมาร แล้วเสด็จออกชานหน้าพระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาพระพุทธนฤมิตซึ่งเป็นพระพุทธรูปฉลองพระองค์รัชกาลที่2จากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ
เวลา 12:04 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาประธานคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการรางวัลนานาชาติและคู่สมรสเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเดินทางมาประชุมคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อพิจารณาผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี 2568 ในการนี้พระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันด้วย เวลา 15:27 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดราชาธิวาสวิหารโอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระสัมมาพุทธพันนีจำลองพระประธานพระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชสรีรังคารสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงกราบทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลาแล้วทรงยืนณที่นั้นเจ้าหน้าที่กรมการศาสนากราบทูลรายงานจำนวนพระสงฆ์จบแล้วทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้านั้นพาดระหว่างพระกรแล้วประนมพระหัตถ์ผินพระพักตร์สู่พระประธานทรงว่านโมตัสสะจบ3หนแล้วผินพระพักตร์สู่ที่ชุมนุมสงฆ์กล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงวางผ้าไตรไว้บนผ่านแว่นฟ้าที่เดิมทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สอง แล้วเสด็จเข้าหลังพระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระสัมพุทธวัฒโนภาสทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชสรีรังคารสมเด็จพระศรีสวรินทราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าทรงกราบ ปัจจุบันวัดราชาธิวาสวิหารมีพระพรหมวชิรมงคลเป็นเจ้าอาวาสมีพระภิกษุและสามเณรจำพรรษารวม 48 รูป เวลา 16:07 น.เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ซึ่งชื่อเดิมว่าวัดสลักเป็นวัดเก่าแก่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ภายหลังจากที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตสยามกุฎราชกุมารเสด็จสวรรคตเมื่อปี 2437 จึงได้พระราชทานพระราชทรัพย์อันเป็นส่วนของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตสยามกุฎราชกุมารเพื่อปฏิสังขรณ์วัดมหาธาตุโดยได้พระราชทานสร้อยต่อนามพระอารามเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตสยามกุฎราชกุมารว่าวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ปัจจุบันมีพระพรหมวชิราธิบดีเป็นเจ้าอาวาสมีพระภิกษุและสามเณรจำพรรษารวม166 รูป
เวลา 14:55 น.วันนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณชั้น 11 อาคารอัครราชกุมารีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์พระราชทานพระวโรกาสให้นายจางเจี้ยนเวินเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยเฝ้าในโอกาสเข้ารับหน้าที่เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย ประเทศไทยและประเทศจีนมีสายสัมพันธ์อันใกล้ชิด ตั้งแต่ระดับประชาชนจนถึงระดับพระราชวงศ์อันยังประโยชน์ซึ่งกันและกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งพระกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี มีส่วนสำคัญในการกระชับไมตรีจิต มิตรภาพของทั้งสองประเทศให้เพิ่มพูนอย่างต่อเนื่อง ตลอดช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ทรงใช้การจัดแสดงดนตรีและวัฒนธรรม สายสัมพันธ์สองแผ่นดิน เพื่อเป็นตัวเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น โดยทรงมุ่งมั่นฝึกฝนกู่เจิง ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีจีน เพื่อร่วมแสดงกับศิลปินชาวจีน ณ สาธารณรัฐประชาชนจีน จนได้รับการยกย่องและชื่นชม ในพระอัจฉริยภาพอย่างกว้างขวางนอกจากนี้ยังโปรดให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ร่วมมือกับองค์กร และสถาบันการศึกษาชั้นนำของจีน ในการแลกเปลี่ยนทางบุคลากร และการพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์ วิจัย เทคโนโลยี และการแพทย์ให้ก้าวหน้ามั่นคง เป็นประโยชน์กับประชาชนทั้งสองฝ่ายมาจนถึงปัจจุบัน
วันนี้เวลา 19:44 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังเดอะพรามรีสอร์ทจังหวัดปทุมธานี ทรงปิดค่ายพัฒนาสมาชิก To Be Number One สู่ความเป็นหนึ่ง หรือ To Be Number One Camp รุ่นที่ 33 ซึ่งเป็นกิจกรรมภายใต้โครงการ To Be Number One ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี จัดต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2551 กำหนดจัดปีละ 2 ครั้งช่วงปิดภาคการศึกษา มีแนวคิดที่ต้องการให้โอกาสและทางเลือกแก่เด็กและเยาวชนที่เท่าเทียมกันเพื่อพัฒนาทักษะทางร่างกาย อารมณ์ จิตใจและสังคม ใช้กระบวนการกลุ่มเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงจากภายในในการนี้พระราชทานเกียรติบัตรแก่สมาชิก To Be Number One Camp รุ่นที่ 33 ซึ่งใช้การจัดสรรโควต้าให้แก่สมาชิก To Be Number One อายุระหว่าง 14-21 ปีทั่วประเทศ เข้าร่วมระหว่างวันที่ 12-17 ตุลาคม 2568 รวม 6 วัน 5 คืน จำนวน 500 คน เป็นสมาชิก To Be Number One จากกรุงเทพมหานคร ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ รวมถึงพี่เลี้ยงพิเศษใหม่ และทอดพระเนตรวีดิทัศน์ประมวลภาพกิจกรรม To Be Number One Camp รุ่นที่ 33 ที่สร้างความสนุกสนานและความประทับใจแก่สมาชิก เช่น การเรียนว่ายน้ำ การพัฒนากิจกรรมพัฒนา EQ การพัฒนาบุคลิกภาพวัยรุ่น การเรียนรำวง และกิจกรรม Outdoor และสมาชิกยังได้รับการถ่ายทอดความรู้ และพัฒนาทักษะจากวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และเป็นไอดอล โดย To Be Number One Camp คาดหวังให้เกิดการพัฒนาพฤติกรรมและทักษะ โดยเฉพาะเรื่องการเป็นแกนนำ รวมทั้งพัฒนาความสามารถในกิจกรรมสร้างสรรค์ เช่น การแสดง การเต้น การร้องเพลง การใช้ภาษา การเล่นกีฬาและดนตรี นำไปต่อยอดในอนาคตได้โดยสมาชิกได้ร่วมแสดงความสามารถถวายให้ทอดพระเนตรด้วย และทรงฟังการกราบทูลรายงานของผู้แทนสมาชิกถึงความรู้สึกในการเข้ามาเป็นสมาชิก To Be Number One และเข้าร่วม To Be Number One Camp รุ่นที่ 33 ที่ช่วยสร้างความมั่นใจได้รับการพัฒนาศักยภาพในตนเองเรียนรู้สิ่งใหม่เพื่อนใหม่จากต่างภูมิภาคจนมาเป็นครอบครัวเดียวกันคือครอบครัว To Be Number One และสมาชิกได้ร่วมกล่าวคำปฏิญาณตนและร้องเพลงรักพ่อไม่มีวันพอเพียงเพลงรักเมื่อพร้อมและเพลงเป็นหนึ่งไม่พึ่งยาในการนี้พระราชทานพระดำรัสแก่สมาชิก To Be Number One Camp รุ่นที่ 33
พวกเรารัก To Be Number One Camp ของพวกเราก็อยากจะฝากไว้ว่าให้เก็บความทรงจำความรู้สึกและบรรยากาศของการอยู่ร่วมกันในครั้งนี้เอาไว้ ความรักใคร่ผูกพันมิตรภาพที่เหมือนเป็นเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องจนกลายเป็นครอบครัวเดียวกัน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่จะทำให้เกิดขึ้นง่ายๆภายใน 5-6 วัน แต่ เมื่อผ่านมา 33 รุ่น ทุกคนยืนยันว่าเป็นเหมือนกันหมด ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เป็นความรู้สึกที่ดีๆ ที่มีต่อกันในวันนี้ ก็ขอให้เก็บไว้เพื่อวันข้างหน้า จะได้ช่วยกันทำสิ่งที่ดีๆ เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น และช่วยพัฒนาสังคมของเราให้ดียิ่งขึ้นต่อไป
จากการติดตามสมาชิกที่เคยเข้าร่วมกิจกรรมค่ายพบว่ามีความเป็นผู้นำมีพัฒนาการที่ดีขึ้นและยังพบว่าพี่เลี้ยงพิเศษซึ่งคัดเลือกจากเยาวชนที่ผ่านกระบวนการเข้าค่ายและสมัครเข้ามาดูแลน้องๆเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆ
ที่หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานมอบรางวัลหม่อมงามจิตบุรฉัตรบุคคลสำคัญของโลกครั้งที่ 37 ซึ่งมูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตบุรฉัตรในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมคนดีมีคุณธรรมในสาขาอาชีพต่างๆทั่วประเทศเพื่อทำคุณประโยชน์เพื่อสังคมเสียสละในการปฏิบัติภารกิจให้มีกำลังใจทำความดีเกิดความภาคภูมิใจในอาชีพและเป็นแบบอย่างแก่เพื่อนร่วมวิชาชีพเพื่อนำไปสู่การพัฒนาเยาวชนร่วมสืบสานเจตนารมณ์ของหม่อมงามจิตบุรฉัตร ในปี 2568 มีบุคคลดีเด่นที่ได้รับการคัดเลือกประเภทต่างๆรวม 174 คน อาทิตำรวจจราจร พนักงานกวาดถนน พนักงานขับรถโดยสารประจำทาง ผู้ปฏิบัติงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พลเมืองดีจิตอาสาดีเด่น ผู้ปฏิบัติงานดีเด่นในเหตุการณ์แผ่นดินไหวตึกถล่มกรุงเทพมหานคร หมู่บ้านหัตถกรรมดีเด่น และคนพิการดีเด่นสำหรับประเภทครูอาจารย์ผู้รับผิดชอบงานของมูลนิธิมอบหมายให้ผู้ราชการจังหวัดเป็นผู้มอบรางวัลโอกาสนี้องคมนตรีเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ของหมู่บ้านหัตถกรรมดีเด่นได้รับรางวัลร้านค้าคนพิการสินค้าเกษตรแปรรูปของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อช่วยส่งเสริมการตลาดของสินค้าเกษตรหม่อมงามจิตบุรฉัตรในพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเปรมบุรฉัตรได้รับการยกย่องจากองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกในปี 2558 ในฐานะผู้มีผลงานดีเด่นด้านสังคมสงเคราะห์ การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ การพัฒนาชุมชน การศึกษาด้านวัฒนธรรม เนื่องด้วยได้รับการประกอบคุณงามความดีเป็นอเนกประการ เป็นคนไทยคนเดียวและคนเอเชียคนแรก ได้รับเลือกตั้งให้ดำรงตำแหน่งประธานสภาสตรีระหว่างประเทศ หรือสภาสตรีโลก เป็นนักสังคมสงเคราะห์ นักพัฒนาสังคมผู้เสียสละ เป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล และริเริ่มงานสาธารณกุศล อันมีคุณูปการต่อการพัฒนาคน สังคมและประเทศชาติจวบจนปัจจุบัน